คุณไสยกับบ้านผีสิง ทำคำสอนจากท่านอาจารย์อัจฉราวดีวงศ์สกล จากหนังสือ ตื่นจากมายา ณ สองพันยี่สิบสี่ เรื่องมนต์ดำคุณไสยเป็นการดึงเอาพลังร้ายที่เป็นมิจฉาทิฐิ มากระทำใส่ผู้ตกเป็นเป้าหมายเพื่อประโยชน์ของตน ที่ใดเป็นแหล่งทำคุณไสยที่นั่นมีบ้านผีสิง ผู้ที่บอกว่าเรื่องคุณไสยมนต์ดำเป็นเรื่องงมงาย ต้องขอกล่าวว่า ความคิดเช่นนี้เกิดจากความรู้ที่แบนราบ เป็นการมองแต่มิติที่เห็นด้วยตาอย่างเดียว คำว่างมงาย คือการเชื่อโดยไม่มีเหตุผลมารองรับ แต่สิ่งที่อาจารย์จะบอกเล่าจากประสบการณ์ที่พบเจอด้วยตัวเอง และการเข้าถึงธรรมชาติระดับกระแสพลังงานละเอียด ขอยืนยันเลยว่า คุณไสยมนต์ดำ บ้านผีสิง มีจริงทั้งนั้น การจะเข้าใจเรื่องลี้ลับ ไม่ว่าจะจิตนรก สวรรค์ เรื่องไสยศาสตร์ใดๆ ต้องเริ่มต้นจากการเข้าใจ แม่หรือมาสเตอร์ของสรรพสิ่ง สรรพสิ่งใดๆ เป็นกระแสพลังงานที่มีหลายระดับ ทั้งหยาบและละเอียด ที่มองเห็นไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มี คุณสมบัติของพลังงานแต่ละระดับก็มีทั้งที่เป็นคุณและเป็นโทษ เรื่องมนต์ดำคุณไสยเป็นการดึงเอาพลังร้ายที่เป็นมิจฉาทิฐิ หรือเรื่องที่ผิดทำนองคลองธรรม มากระทำใส่ผู้ตกเป็นเป้าหมายเพื่อประโยชน์ของตน หลักการดั้งเดิมตามที่ได้ยินมาก็มีตั้งแต่ การร่ายคาถาที่เป็นพลังฝั่งมืด พุ่งไปที่ผู้เป็นเป้าหมาย รวมถึงการนำของใช้ส่วนตัว รูปภาพ วันเดือนปีเกิดของบุคคลที่เป็นเป้า มาสวดกำหนดจิตใส่พลังมืดเข้าไป นอกจากนี้หากปองร้ายกันจนถึงชีวิต หรือคิดจะล่ามให้บุคคลนั้น ตกเป็นทาสรักทาสชีวิต ก็จะมีการกำหนดเสกวัตถุสิ่งของ หรือรูปปั้นสัตว์ดุร้าย โดยอาศัยพลังงานของจิตเหล่านั้น ให้เข้าไปสู่จิตของผู้เป็นเป้าหมาย การทำมนต์ดำคุณไสยเขามักจะทำกันตอนกลางคืนดึกๆ เพื่อเรียกบรรดาภูตผีปีศาจมารวมอำนาจในการข่มเหงแทรกแซงจิตของผู้อื่น หากเป็นคนดวงตกและไม่มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง จะถูกกระทำหรือแทรกแซงได้ง่าย โดยเฉพาะคนที่ผิดศีลเป็นนิจ ก็เหมือนบ้านที่หลังคารั่ว ไม่มีหลังคาคุ้มภัย ส่วนผู้ที่อยู่ในศีลธรรม แม้จะถูกกระทำก็มักจะรอดมาได้ พวกภูตผีเหล่านี้จะกลัวแสงอาทิตย์ เพราะร้อน จึงต้องรอจังหวะช่วงดึกๆ บ้านผีสิงที่น่ากลัวที่สุด คือสำนักที่เป็นที่ตั้งของการทำมนต์ดำคุณไสย ส่วนบ้านใดที่ถูกปล่อยให้รกร้างยาวนาน ไม่มีเจ้าของมาจับจอง วิญญาณสัมภเวสีก็จะรีบไปจับจองเข้าไปอยู่อาศัยในมิติคู่ขนาน สัมภเวสีคือวิญญาณที่ยังไม่เปลี่ยนภพภูมิ เป็นวิญญาณที่มักตายก่อนอายุขัย เมื่อยังไม่ได้ย้ายภพภูมิ ก็จะกลายเป็นวิญญาณเร่ร่อน ที่ต้องหาที่อยู่อาศัยใหม่ พวกนี้จึงมักคอยมองหาบ้านร้าง ผู้คนไปสิงอยู่ ผู้มีคอนโด ห้องเช่า บ้านเช่า ที่ไม่ค่อยไปดู ก็จะทำให้วิญญาณพวกนี้ไปจับจองเช่นกัน ทำให้เวลาคิดจะขายหรือให้เช่าก็ยาก เพราะจิตของพวกนี้จะคอยกีดกันผู้ที่มาดูให้ไม่ชอบ เหล่านี้เป็นเรื่องของมิติพลังงานที่มองไม่เห็น จะเข้าถึงได้ก็ต่อเมื่อมีจิตละเอียดเท่านั้น การมีทรัพย์สินที่ทิ้งร้างไม่ใช่เรื่องดีเสมอไป ทางแก้ไขยามถูกมนต์ดำคุณไสย เวลาที่มีใครถูกมนต์ดำแทรก เขาจะมีสัมปชัญญะการรู้แยกแยะดีชั่วที่อ่อนแรง เพราะจิตถูกครอบอยู่ จึงทำให้ไม่ว่าจะเตือนยังไง เขาก็มักจะโกรธคนเตือน บางทีกลายเป็นศัตรูไปเลย เป็นวิสัยของพวกจิตมืดจิตปีศาจ หากเตือนแล้วไม่ฟัง แต่อยากช่วยเขาต้องช่วยเงียบๆ ด้วยหลักการเดียวกัน แต่กลับด้าน คือ เป็นฝั่งสัมมาทิฏฐิ คือการอาศัยพุทธมนต์ กำหนดสวดส่งไปช่วยเขา ก่อนสวดก็กำหนดเจตนา อ้างถึงพลังพระรัตนตรัย ขอให้พุทธมนต์นี้ช่วยประคองและแก้ไขจิตที่ถูกครอบงำ พระคาถาที่ดีและทรงพลังที่สุดคือ พระคาถาชินบัญชร สวดออกเสียงแบบมีน้ำหนัก อย่าสวดอ้อยส้อย ต้องสวดในจังหวะแบบทหารที่หนักแน่น สวดครั้งแรกเก้าจบ วันต่อๆไปสวดห้าหรือสามจบ จนกว่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลง ย่อมมีคำถามว่า ทำไมคนอื่นๆไม่เห็นมีเรื่องแบบนี้ ขอให้ข้อคิดว่า คนที่จะถูกทำมนต์ดำคุณไสยใส่ ส่วนใหญ่จะมีบุพกรรมที่เคยไปข้องเกี่ยวกับเรื่องนี้มาแต่อดีตชาติ จึงมีสังขารที่ถูกดึงให้ถูกกระทำได้โดยง่าย ในทุกสำนักที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ คือสำนักเลี้ยงภูตผีปีศาจ ทำให้แม้เข้าไปในยามกลางวันก็ยังรู้สึกหวาดหวาด และพวกนี้ต้องการความมืด จะไม่ชอบแสงสว่าง การหลงเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ จะนำภัยมาให้ชีวิตอย่างยาวนาน ข้ามภพชาติได้เลย เราอาจคิดว่า สิ่งสำคัญในชีวิตคือ ทรัพย์สินเงินทอง โดยลืมตระหนักว่า หากมีชีวิตอยู่โดยขาดสัมปชัญญะ หรือกลายเป็นบ้า หรือตกเป็นทาสต้องทำตามการบงการของผู้อื่น แบบหมดสิทธิ์ขัดขืน นี่คือการสูญสิ้นทุกอย่าง กลายเป็นเพียงผู้มีร่างเป็นมนุษย์ ที่ไม่มีสิทธิ์ในชีวิตของตัวเอง มนต์ดำคุณไสยคือการขโมยสติสัมปชัญญะของผู้อื่น ก็เท่ากับขโมยชีวิตของคนคนนั้น จึงเป็นบาปหนักมาก เรื่องมนต์ดำคุณไสยไม่ใช่มีแต่ที่ประเทศไทย แม้แต่ที่ยุโรปก็มีมานานแล้ว และมีมานานตั้งแต่ยุคอียิปต์ด้วยซ้ำ บุคคลผู้มีฐานบุญดี คือ รักษาศีล เจริญภาวนา ทำกุศลทานอยู่เสมอ ฐานบุญจะเป็นเครื่องปกปักรักษา มิให้ต้องเพลียงพล้ำ แม้ว่าวันใดถูกวิบากถาโถม เผลอไปโดนคุณไสยเข้าก็จะไม่หนักหนา ชีวิตจะพลิกกลับมาได้เร็วด้วยอำนาจแห่งบุญกุศล
ชาพระจันทร์ยิ้มท่านที่มีปัญหาสุขภาพ ไต เบาหวาน คอเลสเตอรอล เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย โรครุมเร้า ปวดเมื่อยตามร่างกาย ขอแนะนำให้ท่านล้างสารพิษด้วยวิธีธรรมชาติ ดื่มชาพระจันทร์ยิ้มสิคะ